สวัสดีครับผมเต้ยครับอำนาจ ภมรประเสริฐครับ น้ำหนัก 69 ครับ สูง 167 ครับ คนจังหวัดอุบลราชธานีครับ 16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2539 ครับ กองกลางครับ ผู้รักษาประตูครับ ฝันสูงสุดก็อยากติดทีมชาติสักครั้งหนึ่งครับ นิสัยดีหล่อรักครอบครัวครับ ชอบที่เป็นคนรักครอบครัวครับ รักครอบครัวมากเกินไปครับ อยากให้ลูกชายกับลูกสาวโตขึ้นมาประสบความสำเร็จในชีวิตครับ อยากบินได้ครับ เพราะว่าผมชอบไปเที่ยวครับ ทุกอย่างครับ 28 ครับ เพราะว่าใส่อยู่ครับ ตุ๊กแกครับ Adidas Predator ครับ อดูลาโซครับ ลีโนเมสซี่ครับ โบโบครับ ก็ที่เห็นอยู่ตรงนี้แหละครับ ทะเลครับ ร้องเพลงครับ Facebook ครับ ปิ้งย่างครับ นอกบ้านครับ บ้านนอกบ้านนอกครับ รถยนต์ครับ Fortuner ครับ Adidas ครับ นักสนุกเกอร์ครับ นะ มันไปคำถามสุดท้ายเนี่ย สู้ๆนะ